สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม <laughs> อากาศดีดีวันนี้ โอ้ย ยายจะมาให้อาหารไก่ มาเก็บผักเหมือนเดิมแล้วแหละ ชีวิตประจำวันของยายเนาะ ผักมีนะ เดี๋ยวจะเอ่อไปขุดรากผักชี ก็เลยอากาศดีเลยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูหน่อย อากาศดีมากเลย ถ้าไม่มีลมนะเพื่อนๆ สบายสบาย อุ่น แปดเก้าองศาแหละตอนนี้เนาะ ดูดิ สวยมากเลยเนาะ ขุดรากผักชี เด็ดเอาต้นหอมหน่อย จะไปกินเมี่ยงซาบะเพื่อนๆซื้อซาบะมา ซื้อปลาซาบะมา อันนี้เด็ดเข้าไปไม่ต้องไปสนใจมัน มันขึ้นอยู่ในสวนสตรอเบอรี่นี่จะมาเอาผักชีเพื่อนเอารากผักชีไปตำน้ำจิ้มใบมันยังไม่มาหรอก มันหนาวเนาะ มีแต่ละไอแถวนี้เยอะนี่ เยอะ แต่มันยังเล็กอยู่นี่ เยอะมากเลยนี่ เดี๋ยวอากาศร้อนมาก็พรวดพราดพรึบเลยนี่โอ้ย ลมมาละ โอ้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 ไปได้ละได้ยายจะไปเก็บ เอไปให้อาหารไก่ก่อน เนาะ นี่ ไปกินเมี่ยงสบะกัน นี่นะคะ สามวัน อีกตัวหนึ่งไม่ไข่ตั้งแต่วันแรกเลย ขาดไปฟองหนึ่งนะคะ ได้แปดฟองวันนี้ สามวันเพื่อนดู อุ้ย แดดออกนะ แปดองศาเพื่อนๆ แต่ลม พอลมมาแล้วมันหนาว ถ้าไม่มีลม ถ้าเรานั่งอยู่ตากแดด โอ้ย กำลังอุ่น กำลังพอดีเดะเลย ถ้าไม่มีลม นะมานั่งกินข้าวในสวนโอ้โห สุดยอด แต่ไม่ได้ลมแรง ไปไปกินข้าวกันโอ้ยบ่ายบ่ายโมงกว่าจะบ่ายสองแล้วเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนๆล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยายจะตำน้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็มีพริกกระเทียมรากผักชี แล้วแต่จะใส่ไข่ก็ได้จะใส่ถั่วลิสงก็ได้หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้ก็แล้วแต่เราเนาะแต่ยายมีไข่ต้มอยู่ฟองหนึ่งเดี๋ยวจะตับเอาใส่ ไข่ต้มใส่ไปด้วยส่วนอันนี้เดี๋ยวจะ ลงไมโครเวฟเดี๋ยวต้มน้ำ ลวกขนมจีนในระหว่างที่ต้มน้ำลวกเราก็ตำน้ำจิ้มก่อนนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆนี่ มากินกันยายใส่ไข่ต้มไปด้วยนะเนี่ย ไม่ได้ใส่ถั่ว ลิสง นี่นะคะ เอาไปอุ่นมาแล้ว มากินกัน กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เยตะ มากินกันเพื่อนๆ <laughs> กินไม่ถนัดอีกแล้ว กินบนโต๊ะข้างบน ไม่ใช่โต๊ะกินข้าวหรอกว่าจะกิน ข้างนอก พอดีแฟนยายตื่นแล้วก็เลย ขี้เกียจ แล้วแฟนยายตื่นเขาจะดูหนังไงเพื่อนๆยายก็เลย ขี้เกียจเอาด้านนี้แหละมาเด้อ นี่ ปลาซาบะลงไป ซาบะรมควันนะคะก็ปรุงรสมาแล้วด้วย จิ้มนี่ อยากกินอะไรต้องทำกินเองนะคะ มา <laughs> นี่แหละ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะคนทำ YouTube กว่าจะได้กิน <laughs> ย้ายมาจากทางโน้นมาตรงนี้มันกินไม่ถนัดเออ <laughs> นี่แหละ ชีวิตคนทำ คนถ่ายคลิปนะเพื่อนๆนี่แหละชีวิตคนถ่ายคลิปดูเอาไว้เด้อ <laughs> ก็กว่าจะกินกว่าจะได้กินที่อาหารที่ทำจืดหมด อืม มานั่งกินตรงนี้ สะดวกสะดวก ถนัดถนัดถนัด มันเป็นโต๊ะกินอาหารเนาะ ไม่ใช่อะไรหรอกได้กินแป๊บนึง เดี๋ยวยายถ่ายคลิปเสร็จแฟนยายก็ ดูหนังแล้ว ยายก็กินต่อได้ ไม่ถ่ายคลิปก็ กินต่อได้ เพราะเปิดทีวีเสียงมันดังเนาะ โอ้ยอร่อยเพื่อนๆมาเด้อ ดูดิ ดูดิ จริงๆไม่ได้คิดว่าจะกินเมี่ยงนะ ซื้อผักก่อน ซื้อผักก่อนเสร็จแล้วก็ ไปเห็นซาบะ ก็เลยซื้อซาบะ อยากกินนานแล้วแหละเมี่ยงแต่มันไม่มีผักห่อเนาะ อันนี้บังเอิญ ได้ผักได้ซาบะพอดีเลย เข้ากันเละเลย อืม ได้ผักชีหน่อยได้ต้นหอมหน่อยโอ้โห กินเมี่ยงมันต้องมีผักชีต้นหอมเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่เมินรอแป๊บหนึ่งก่อนกำลังอร่อย <laughs> กำลังอร่อย อืม อันนี้ผักกาดแก้ว ส่วนอันนี้ผักอะไรไม่รู้ อืม อร่อย แฟนยายนั่งกินกาแฟ เขากินข้าวจนอิ่มจนไปนอน จนเขาลุกมากินกาแฟกินขนมเค้กแล้ว ไปเพื่อนๆไปแล้วเด้อ กินเยอะไม่ได้ เดี๋ยว เอฟ ซี น้ำลายไหลตาม นั่นโมอีก ขนมจีนก็เหนียวเหนียว ถ่ายซองไว้แล้วเนี่ย ซองมันซื้อมาจากร้านเวียดนาม ยี่ห้อนี้อร่อยอยู่ เส้นเหนียว ตราดอกกุหลาบแต่มันก็มีหลายอย่างนะดอกกุหลาบแต่อันเนี้ยเล็กๆน้อยเหนียวไปแค่นี้แหละ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง
Fertig.
อย่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ
Okay.
เดี๋ยวขอกินต่อ
Fünf Minuten kannst du noch Zeit nehmen dir, wenn du brauchst.
โอเคกัน นุ
Noch schlaue Sprüche loswerden willst, fünf Minuten kannst du noch schlau daherreden.
<laughs> วัดชลาวเฮเรชลาวเรเดนอรวี
Schlau reden.
เออก็บอกเหลือเวลาอีก ห้า
Fünf, fünf Minuten kannst du noch verarschen, die Leute.
<laughs> ก็บอกเหลือเวลาอีกห้านาที จะพูดอะไรก็พูดไป <laughs> เหลือเวลาอีกห้านาทีเอออืมอืมอร่อยเหมือนต้นหอม คล้ายๆต้นหอม เขาเรียกพอรี่ภาษาเยอรมัน ภาษาไทยบ้านเราอย่าเรียกตามเขาเห็นบางคนบอกต้นหอมหอต้นหอมกระเทียม กระเทียมหอมญี่ปุ่น อะไรไม่รู้เขาคุยกัน เขาพูดกันยายก็พูดตามเขาอืม